อ่ะโอเคครับสวัสดีครับ Rei Sama นะครับผมก็วันนี้ก็จะเป็นคลิปวันเสาร์เนาะซึ่งก็ชุดเดิมแหละเพราะว่าถ่ายต่อจากคลิปวันพุธเลยนะครับ อ่ะโอเควันนี้เราก็จะมารีวิวแฟ้มสะสมการ์ดของเรานะครับผมผมเริ่มเก็บมาได้น่าจะเดือนสองเดือนได้แต่ผมก็เก็บมาเยอะอยู่แต่ช่วงนี้น่าจะพักเก็บแล้วพอดีเงินผมบอแบแล้วเกลี้ยงบอแบ อันนี้ได้ของมาประมาณหนึ่งแล้วจริงๆมันยังมีของอีกชุดหนึ่งเป็นการ์ดคายโยของบูล็อกแล้วก็เซนเซย่าเนาะแต่ยังมาไม่ถึง แล้วก็ผมน่าจะปล่อยด้วยมั้งไม่รู้ดูก่อน อาจจะเก็บแต่ของแรร์ๆการ์ดซ้ำๆก็ช่างปล่อยมันไปเถอะ อ่ะโอเค จริงๆผมปล่อยไปประมาณนึงแล้วนะอันนี้คือที่ผมเก็บไว้ เนี่ยโอ้โหการ์ดฟอยล์สะท้อนแสงใส่หน้าใส่ใส่หน้ากูเนี่ย เอามาดูหน้าแรกกันดีกว่านะครับ อ่ะหน้าแรกผมจะมีโซลัวของ N นะครับอันนี้ภาษาไทยเนาะผม ผมไปซื้อมาจากชุดสายใหญ่โชคชะตาบล็อกล่าสุดเลยไปซื้อต่อคนอื่นมาผมไม่อยากเปิดบล็อกเนาะ เพราะว่าผมเปิดบล็อกมันก็ไม่คุ้มนะครับ อ่ะอันนี้โซโลอาร์ของ N ครับอันนี้ภาษาญี่ปุ่นครับอันนี้ไปประมูลได้มาค่อนข้างสวยเลยแล้วก็มีโซโลอาร์ของ N เป็นระดับ เอส อาร์ ใช่ไหมวะ ใช่ เอส อาร์ ครับเป็นโซโลอาร์ของ N ระดับ เอส อาร์ เนาะค่อนข้างสวยเลย จริงๆตรงนี้ผมเว้นที่ว่างไว้ที่หนึ่งเพราะว่าผมสั่งโซลาร์ของ N เอส เอ อาร์ มาแล้วแต่ผมยังผ่อนอยู่ มันประมาณ สองพันสี่ร้อย ผมผ่อนได้แปดร้อยอยู่ก็ผ่อนเดือนละแปดร้อยครับมิถุนาก็น่าจะได้ของละ อืม อ่ะแถวล่างครับเป็นเรชิรัมของ N ครับผมเรชิรัมของ N ใบนี้ก็จากชุดเดียวกับโซลด้านบนเลยสายแยงโชคชะตานะครับคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าผมนะเพราะว่ามันหนักมากไอ้นี่ปึ๊บแล้วก็มีการเตรียมใจของ N ครับอันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่บล็อกไหนผมไปประมูลได้มาเนาะแล้วก็ความทะเยอทะยานของชิโรนาครับผมสะสมเทรนเนอร์ด้วยเทรนเนอร์มันสวยอ่ะอืม แล้วก็จิตมุ่งมั่นของไอริสครับอันนี้ก็บล็อกล่าสุดเหมือนกัน ใบนี้สวยมากผมเก็บเทรนเนอร์ได้สามใบละ เดี๋ยวก็จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับข้างล่างเป็นโซเบลดครับ เอส เอ อาร์ ครับใบนี้ราคาตลาดอยู่ที่เจ็ดร้อยเลยนะ แต่ผมได้มาในราคาห้าร้อยอ่ะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าจะห้าร้อยนะ อันนี้สวยมากเลยอ่ะจริงๆ ก็สวยแล้วก็มีลูคาริโอ V-Star ครับ เอส เอ อาร์ ใช่ไหม เอส อาร์ ครับ เออ เอส เอ อาร์ ใบนี้ผมได้มาสองร้อยครับราคาตลาดมันห้าร้อยมั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ะผมไปดูในแอปส้มมา อืม แต่อันนี้ผมได้มาสองร้อยรวมส่งนะจริงๆมาร้อยห้าสิบแหละประมูลได้มา ใบนี้สวยมากคุ้มคุ้มอันนี้คุ้มแล้วก็มีบาโตเล็กครับขี่ม้าดำ V อันนี้สองร้อยห้าสิบครับไปได้มาราคาตลาดไม่รู้เท่าไหร่ เอส เอ อาร์ ใช่ไหม อ๋อ ซี เอส อาร์ ครับ ซี เอส อาร์ จริงๆมันมีอีกใบหนึ่งสวยมากเป็น เอส เอ อาร์ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ผมไม่ได้ชอบบาโตเล็กขนาดนั้นนะแต่ผมชอบอาร์ดีนะก็เลยได้มาราคาก็เลยไปซื้อมา อ่ะต่อไปหน้านี้หน้าโล่งครับ ไม่เลย จริงๆอ่ะผมจะเว้นโล่งไว้สองหน้าเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ไอ้นี่ เอ่อไว้ใส่พวกเทรนเนอร์ทั้งหลายแหล่ถ้าเทรนเนอร์เยอะพอผมก็ย้ายไว้ใส่หน้านี้แทน อ่ะหน้าสามครับ เป็นตี้โบราณครับผมเป็นเผ่าโบราณทั้งหลายแหละก็จะตอนนี้จะมีจันคำล้นขนทรายงางอะไรวะงายักษ์เออหางตะเปง คือน้ำกระเพื่อม เอ็งชื่ออะไรนะเพลิงทะลวงแล้วฟ้าคะนองข้างนะครับชื่อแต่ละตัวแม่งประหลาดชิบหายกูบอกเลยประหลาดมากมันก็คือเพิ่มโปเกมอนให้เรารู้จักอะไรแต่แค่ย้อนอดีตมานะครับแล้วก็มีหน้าอนาคตครับผม อนาคตมีหนามเหล็กครับมีนักรบเหล็กครับนักรบเหล็ก เอ อาร์ ครับแล้วก็นักรบเหล็ก เอส อาร์ ใช่ไหม อ๋อ เอส เอ อาร์ หรือ เอส เอ อาร์ จริงๆมีนักรบเหล็กอีกอาร์ตหนึ่งสวยมาก แต่ว่าผมยังหาไม่ได้ผมไม่ผมค่อยไปหาทีหลังผมชอบนักรบเหล็กมากเลยนะจริงๆผมชอบไอ้นี่แหละองค์ชายเกาเหล็กผมก็เลยชอบนักรบเหล็กไปในตัวด้วย แล้วก็มี หัวเหล็กครับ เอส เอ อาร์ แล้วก็มีหนามเหล็กสองตัวใช่ไหมนะ อะไรปะวะ อ๋อใบด่างเหล็กสองตัวเป็น อาร์ อาร์ ครับแล้วก็มีงาเหล็ก อีกตัวหนึ่งแล้วก็สุดท้ายได้ อยู่ไหนวะเฮ้ย แมงมอสเหล็กมาตัวหนึ่งไปประมูลได้มา ชิประดับคืออ่า เอ อาร์ เฉยๆครับใบนี้ไม่แรง เอ อาร์ ราคาไม่ค่อยแรง เอส เอ อาร์ ราคาแรง เอ้ยหนักเหมือนกันนะไอ้แฟมไอ้แฟมบ้าเนี่ยหลังจากนี้เป็นหน้าโล่งยาวๆเลยครับเพราะว่าผมเว้นที่ไว้ให้พวกใส่ตัว V V Max V Star พวกนี้เนาะ เพราะว่าผมจะไล่จากหลังมาหน้าอืม เช็คครับหน้าต่อไปครับมา จะเป็นหน้านี้อ่าหน้านี้ก่อน อ่ะอันนี้เพิ่งไปได้มาครับเป็น โอลอด V แล้วก็มี โอลอด V Max ครับแล้วก็มี Duraludon V แล้วก็ Duraludon V Max ครับผมสองใบนี้สวยมาก ใบนี้ เอ อาร์ ด้วยไปได้มาราคาแปดสิบถ้าจะไม่ผิดนะอืม <coughs> ใครนินทากูเนี่ย อ่ะแล้วก็หน้านี้หน้านี้ยังไม่เต็มค่ะตรงนี้ช่องหนึ่ง จริงๆห้องนี้เป็นอะไรก็ได้แหละขอแค่เป็นตัว V ขอแค่เป็น V ที่ไม่มี V Max หรือ V Star เพราะสามตัวนี้ก็ไม่มีเนาะ ข้างบนก็จะเป็นอัมเมอร์กาครับอัมเมอร์กา V Max เนาะแล้วก็เมทันกอสครับเป็นแล้วก็ V Max ครับฮัตซัมฮัตซัม V Max แล้วก็โอลองเกะโอลองเกะ V Max ครับ ค่อนข้างสวยนะผมก็ค่อนข้างชอบเก็บการ์ดที่มันเป็นฟอยๆถ้าถ้าไม่ฟอยผมไม่ค่อยเก็บไม่ชอบ หน้าต่อไปหน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าเต็มแล้วเป็นโดมโคนของครับ V เนาะมีฮิซุยโซโลอาร์ครับกับ V Star เนาะแล้วก็ฟูจิตแล้วก็ฟูจิต V Star เอเลฟุนเอเลฟุน V Star เนาะแล้วก็โดราเปียนครับโดราเปียน V Star แล้วก็ข้างล่างเป็นบริมออน เอ้ยไม่มันมองไม่เห็นบริมออนครับแล้วก็บริมออน V Max แล้วก็เป็นโบบันด้าครับแล้วก็โบบันด้า V Max เอาจริงนะรีวิวแฟ้มเนี่ย เหนื่อยสุดคือกูถือแฟ้มตอนเนี้ย อ่ะหน้านี้ครับเป็นหน้า Ultra Beast ครับขาดแค่เฟโรเช่ใบเดียวซึ่งผมได้มาแล้วแหละเดี๋ยวรอของมาส่ง ก็จะเป็น Ultra Beast ครบทุกตัวเลยนี่ สวยงามหน้านี้ หน้านี้มีแค่บาชาโบกับจาโรด้าครับ จริงๆอ่ะ หน้านี้เป็นหน้า starter นะ อ่ะก็จะมีบาชาโบกับบาชาโบ วี Max ครับ แล้วก็จาโรด้ากับจาโรด้า V Star เป็นหน้า starter ผมเลยจะเว้นที่ช่วงนี้ไว้ให้ อ่า gen หนึ่ง gen สอง ข้างล่างเป็น gen สามของบาชาโบเนาะ แล้วก็ไป gen สี่ครับ ชึบ เออ gen ห้ายังไม่มี เพราะงั้นแล้วเราก็เลยโดดมาไอ้นี่เลย gen เจ็ด อ่า gen เจ็ดกับ เอ็น เนาะ อี เอ็กซ์ แล้วก็ gen แปดครับ Inteleon Inteleon V Max ครับ แล้วก็ gen เก้าครับ เป็น Masquerena กับ Raboot อี เอ็กซ์ ครับ หนัก คุณหนักตอนนี้ อ่ะ หลังจากจบ starter ไปจะเป็นหน้า Legendary ครับ Legendary ผมจะไม่เก็บทุกตัวนะ เพราะบางตัวผมก็ไม่ได้ชอบ อ่ะ ตรงนี้เป็นมิวครับ ทูครับกับมิวทู V Star ครับ ตรงสี่เหลี่ยมช่องเนี้ย ผมเว้นให้มิวทู V Union นะ ว่าจะใส่เก็บ ตรงนี้เว้นให้มิวครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นซุยกุนไลโคโฮโอครับ แล้วก็ตรงนี้ว่าจะเป็นลูเกีย เอนเต้ยังไงก็ช่างครับ ปล่อยมันไปเถอะ ผมไม่ชอบ ผมไม่ค่อยชอบเอนเต้เท่าไหร่เลย อ่ะ อันนี้เป็นเรจิล็อกครับ เป็นของ gen สามเนาะ gen สาม หน้านี้ gen สามหมดเลยนะ แต่มันยังว่างอยู่ ผมยังหาไม่ครบ อ่ะ หน้านี้ครับ มีเดียก้าครับ พาวเกียครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นดักไลครับ ตรงนี้ผมจะเว้นให้เคเซเลียนะ อ่ะ แล้วก็มีอาเซอุสกับอาเซอุสวีสตาร์ เห็นไหม เห็นละ อืม ยกเวทปะเนี่ย นี่กูเหมือนกูยกเวทเลยนะ อ่ะ หน้านี้ครับ เป็น gen ห้าแล้วมีไวท์คิวเลมครับ ตรงนี้จะให้ เอ่อ ไอ้นี่ เรชิรัม เซครอม แล้วก็เรชิรัม and เซครอม ที่มีเอ็นนั่งหลังอยู่ ว่าอย่างนั้น แบ็คคิวเลมกับคิวเลมช่างมันเถอะ เพราะว่าคิวเลมอยู่นี่แล้วไง เป็นคิวเลม V กับคิวเลม V Max ตรงนี้เป็นวินิซิออนครับ ตรงนี้จะให้โคบาริออน ส่วนเทอราคิออน ช่างแม่ง อ่ะ ข้างล่างเป็นโซเนอัสครับ แล้วก็เว้นที่หนึ่งจะเอาให้อีเวนทัลเนาะ แล้วก็เป็นซีกะสองคน อ่ะ ตรงนี้ทาปูครับ ทาปูเรียงสี่ตัวเลย ทาปูบูรูลู ทาปูโคเคโค ทาปูเลฮิเล ทาปูเทเทฟูเนาะ แล้วก็ข้างล่างครับ ตรงนี้จะเป็น เอ่อซกลูนาร่า เอ่อ ชื่ออะไรวะ อันนี้ดอวิงเดคอสมา แต่อันเนี้ยจำ จำชื่อไม่ได้ ชื่ออังกฤษมันชื่ออะไรวะ ชื่อไทยชื่ออะไรอะในคอสมาแผงของอสนธยา จำชื่อเกี่ยวไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นท่านผู้จัดจรัสครับ ตรงนี้เป็นในคอสมาซิวาดี้ ท่านผู้จัดจรัสอยู่นี่เนาะ แล้วก็โซกาเลโออยู่นี่ครับ ตรงเนี้ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ กูไม่ได้ใครวะ เฮ้ย กูไม่ได้ใครวะ จำไม่ได้ ช่างแม่งเถอะ เดี๋ยวของมา เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูโปรได้อีกรอบเดี๋ยวเขาด้วยไง อ่ะ ต่อไปก็ legend หน้านี้เนาะ นี่ครับ เมเมทอนครับ กับเมเมทอน วี Max ตรงนี้เว้นให้มาเกน่าครับ กับมาชาโดสองตัว อ่ะแล้วก็ข้างล่างเป็นอูราโอสครับ จุดโจมต่อเนื่องครับ แล้วก็จุดต่อเนื่อง วี แม็ก อูราโอสจุดโจมครั้งเดียว แล้วก็จุดโจมครั้งเดียว วี แม็ก ครับ ข้างล่าง ผมเว้นไว้ให้ ตรงนี้เป็นเลจิดาโก เลจิดาโก วีสตาร์ เลจิเอเรคิ เอเรคิ วีสตาร์ อ่ะ อันนี้ก็บัตเทเล็กเหมือนเดิมครับ เป็นม้าดำ แล้วก็ม้าขาว V กับ วี แม็ก ข้างล่างเป็นซาเชียกับซาวาเซนต้าครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อโคไลดอน ตรงนี้เว้นให้บิไลดอนครับ แล้วก็เป็นสี่ภัยพิบัติ หน้านี้ไม่เป็นอะไรเลย หน้านี้คือพวกไม่มีที่ไปครับ คือพวกที่ไม่เข้าคู่กับ อุ้ย คือพวกที่ไม่เข้าคู่กับใครเลย ผมก็เลยโยกมาหน้านี้เนาะ มีลูคาริโอแอนด์แมนเบทัล เอส ไอ อาร์ ครับ จาราลังกา จี เอ็กซ์ เซนาโอราชุดนักสะสม เมตากรอส จี เอ็กซ์ โกโรเนีย อี เอ็กซ์ ลูคาริโอ จี เอ็กซ์ ฟูจิ จี เอ็กซ์ เอ่อ ไฟคอน จี เอ็กซ์ เซอร์ไนท์ อี เอ็กซ์ แล้วก็เป็นฮัตซัมครับ เอ อาร์ สวยมาก โปเกมอนประมาณนี้เนาะ แล้วต่อไปจะเป็น บี เอส ละก็จะเป็นเซต อันนี้จะเป็นเซตของ หกเทพพิสุทธิ์อ่าหกเทพพิสุทธิ์เรียงหกตัวเนาะ แล้วก็เป็นผู้ถูกปลุกกระตุ้นครับ เรียงหกตัวเหมือนกัน อันนี้ครบชุด อันนี้จะเป็นสิบสองนักกษัตริย์ครับ อันนี้ผมยังหาไม่ครบนะ เพิ่งได้ ห้าตัวอยู่เลย <laughs> คือมีสิบสองตัว อันนี้เป็นสุดยอดสิบสองนักกษัตริย์เนาะ จริงๆมันควรย้ายไปอีกหน้า แต่ไว้นี่ก่อน ผมดีผมยังหาของไม่ครบ ชึบ อ่ะ อันนี้จะเป็นหน้าของมังกรต้นกำเนิดครับ ครบเลย แต่ว่ามันขาดตัวหนึ่งคือมังกรต้นกำเนิดสีเหลืองเนาะ ผมยังหาไม่เจอ ขอไปหาก่อน อยากได้เหมือนกันตอนเนี้ย ให้มันครบไป แล้วก็ข้างล่างเป็นหนหกศึกเซนโกคุครับ จริงๆหมอนี่ไม่เกี่ยว คนย้ายไปอยู่อีกหน้าด้วยซ้ำ เดี๋ยวเอาหมอนี่ออกเราได้ของก่อน หกศึกเซนโกคุสี่ตัวห้าตัว เออ จริงๆ ต้องไปอีกหน้านะ อืม ไว้ค่อยว่ากัน อ่ะ อันนี้เป็นสิบนักดาบศักดิ์สิทธิ์ครับ ผมเพิ่งได้สี่ห้าตัวอยู่เลย ขาดอีกห้าตัวเนาะ แล้วก็พวกไม่มีที่ไปอีกแล้ว อุ้ย เป็นริวแมน แล้วก็มีซูรุเนาะ แล้วก็มีกิลมอง หน้าต่อไป หน้านี้ว่างครับ เอาเว้นไว้ให้พวกนั้น แล้วก็มีมินตัน อันนี้ชอบมาก อยากเก็บมินตันให้ครบทุกใบนะ เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน แล้วก็มีขอเหล้าในชุดซัมเมอร์ อันนี้เป็น buddyfight ครับ แล้วก็ vanguard ผสมกัน มีบัสสามสี่ล่างปะใช่ เบอร์สามารถสี่ล่าง มีลูเคีย มีจินนะครับ มีแฮร์รี่ครับ มี ชื่ออะไรวะ รีเวีย อ่า แล้วก็มีสุดยอดมังกรกอเรครับ ดัมบังเกอร์ดราก้อน แล้วก็ดูเอาวิวครับ มี เชิบออกไปนี่มี Dragonic Vanquisher ด้วยครับ แล้วก็มี Dragonic Kaiser Warning อ่ะ อยู่ก็จำชื่อการไม่ได้ นี่อันนี้เป็น ไรออนผู้ใช้เชือกสว่านแสงครับซาคุโร่จอมกระโดดครับดรัมบังเกอร์ดราก้อนที่เป็นห้าเขามีสอง อาร์ เลย แล้วก็มีตรงนี้เป็น ใครวะ อ๋อดำแห่งกับบ้านเพลิง โล่แห่งโล่แห่งเทพเจ้ามังกร โล่แห่งห้าเขาเออ มีสรุปผู้ใช้ระดับมาครับ แล้วก็กิก้าฮาวริงคลัชเชอร์ของกาโอ อันนี้ก็เป็นรีเวียอีกแล้ว มีเอาไม้ด้วยครับ แล้วก็มีการโอเวอร์เดสแล้วก็มีจากได้เบอร์เซิร์ก สุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะค่อยถือสบายหน่อย ก็จะมีของพวกอาซิดาฮาก้าเนาะ หมอนี่ใครอ่ะ ชื่อ วงวานแห่งมังกรมารเดสทรัคเตอร์ครับ แล้วก็มีแจ็คไนฟ์ มีคอนตัมรูเลอร์ มีดัมเดอะฟิวเจอร์ มีเบอร์นิ่งโนวาครับ มีมิเซเรียครับ มีกาโอล่าดากอนฟอนครับ มีเบลดราก้อนครับ อ่า มี flag card ด้วยของกาโอกับของ ด็อกเตอร์การะเนาะ แล้วก็มีอาซิดาฮาก้ากับวงวานดากอนมารอีกตัวหนึ่ง ประมาณนี้เหนื่อย เหนื่อยกว่าถ่ายหนังสืออีก เพราะว่ากูกูต้องมัน คือเรามองไม่เห็นไง คือกูมองไม่เห็นว่าการ์ดอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วกูก็ต้องมาโชว์อย่างเงี้ย อ่ะเราก็ต้องชี้ให้ดูด้วยเผื่อใครไม่รู้ใบไหนเป็นใบไหนเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะเก็บมาสักพักแล้ว อยากเก็บให้เยอะกว่านี้ แต่ว่าขอมีงบประมาณหนึ่งก่อน เนาะ มันไม่น่ามีอะไรแล้วหลายๆนี้ก็น่าจะไปถ่ายเกมปกติ แต่ผมบอกตรงนี้เลยว่าผมไม่ถ่ายอย่างอื่นนอกจาก Vanguard นะครับ เอาจริงๆก็เริ่มเบื่อ Vanguard แล้ว มันไม่มีคอนเทนต์แล้วอะนอกจาก ดี แอล ซี ก็ เดี๋ยวเจอ ดี แอล ซี กันยาวๆ ตั้งแต่อาทิตย์หน้าไปเป็น ดี แอล ซี ห้าชุดเนาะ ก็มี Alden เดวิดัส เยเชเฟล อิมพอดิโอ แล้วก็ ชื่ออะไรวะ นี่คือจักรวาลแห่งคันช่างอะอาควิบาริโออะไรสักอย่าง ห้าตัวเดียเอลรอเจอกันมิถุนายนนะครับ ดังนั้นมิถุนาเราน่าจะได้เจอกันกับ Shadowverse ด้วย World Beyond ที่กำลังจะมาถึงเนาะ น่าเล่นได้ยาวๆ แล้วก็ผมวางแผนจะซื้อเอ่อ Mecha Break ด้วย แล้วก็มีเกม Simulator อีกสองเกมด้วย แล้วก็มีเอ่อไอ้นี่ Armor Core อ่ะ Armor Core ด้วย จริงๆจะซื้อ Civilization ด้วย แต่ Civilization น่าจะไม่เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่าเกมหนึ่งมันน่าจะนานเกินไปหน่อย เนาะ อ่ะโอเคครับ ก็คลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ไม่น่ามีอะไรมากมาย วันนี้ก็เป็นมาชิวๆของเราเนาะ อืม โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับ Rei Sama สวัสดีก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันเมื่อตีมาเยือนนะครับ Good night.